พร้อมฉีกสัญญาสเปอร์ล็อกเป้าเตรียมคว้ากองหน้าเฟเยนูร์ดตลาดหน้าหนาว ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านยูโร สี่สิบสาม ล้านปอนด์ เพื่อคว้าตัวซานติเอโกกองหน้าของเฟเยนูร์ด รอตเทอร์ดัม หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเฟเยนูร์ดในฤดูกาลนี้ทำไป สิบสอง ประตู และอีก สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น เก้า นัดรวมทุกรายการ โดยรวมแล้วดาวยิงทีมชาติเม็กซิโกทำไป สามสิบห้า ประตู และ ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้าสิบสี่ นัด ให้กับเฟเยนูร์ดนับตั้งแต่ย้ายมาจากครูซอาซูเมื่อปีที่แล้ว กิเมเนสจะมีสัญญากับเฟเยนูร์ดจนเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ทีมดังจากลีกดัตช์คงรับสภาพแล้วว่าไม่อาจรั้งนักเตะรายนี้ได้ หากมีข้อเสนอจากทีมใหญ่ เชื่อกันว่าเรอัลมาดริด โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และอินเตอร์มิลานต่างสนใจ ที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้เช่นกัน ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ดีตามรายงานจาก แอล เอ พาบลิก้ารายงานว่าสเปอร์อยากได้กองหน้ารายใหม่ เพื่อทดแทนแฮร์รี่เคน ซึ่งย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก รายงานเชื่อว่าเฟเยนูร์ดพร้อมรับฟังข้อเสนอประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อปล่อยกิเมเนส ซึ่งจะเข้าทางสเปอร์ที่พร้อมตอบสนอง ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ